มันมึนแต่ว่ามันจะมีปุ่งอ่ะเวลามันปุ่งจี๊ดเนี่ย
มันไอ้นั่นมันพุ่งที่ท้องอ่ะเขาว่าแต่ฉันก็เลยสงสัย
มันแนวปวดเมื่อยเพราะว่าร่างกายมันเหมือนกับต่อต้านอยู่
เอาอะไรให้แม่กิน
แม่ครับ
กินแล้วแม่เรียบร้อย
ไอ้ต้มไอ้นั่นนะ
เห็นพ่อเขาก็แม่ไม่เอารถต้มมาละพ่อ
แม่ครับ
ปอกเอาซื้อต้มมันนั่นมาให้ยังไง
ไอ้ถาดอยู่นั่นนะไม่ได้เอามานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างบ้านที่นั่นเอง
เออ เออ
ไว้ให้อะไรเดี๋ยวน้องล้างให้
แม่ครับ
เอาอะไรลูก
เห
<laughs>
แม่ครับผมเอาตังค์แม่ไปนะครับ
นื่อยไหมอ่ะแม่ไม่เหนื่อยเนาะ ไม่เหนื่อย
อย่ามองใส่นะครับ
เหนื่อยไหม แต่ว่าไม่เหนื่อยไม่หอบอะไรเงี้ยนะ
มันลามันแบบอยากจะนอนเดียวอ่ะ
เพราะว่าไอ้โรคเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของปอดไงหายใจไงถ้ามันหายใจดีก็ถือว่าโอเค
20 แล้ว แต่แม่เสียงดีนะ
ไม่ลงปอด แม่ไม่เป็นไรเลย
แม่ไม่ เสียง
<laughs> เมื่อเช้าเมื่อเช้า
มัน
แม่กินน้ำต้มได้ยังสมุนไพรนั่น
แม่ยังเดินไปนี่เลย
ยาเยอะ
คือพวกเนี้ยถ้าลงปอดลงปอดมันอันตราย
เพราะว่าเสียงดูจากเสียงแล้วปกติ
เดี๋ยวมันเป็นหวัด
เพราะว่าทุกทีถ้าที่น้องเงาเป็นยังเป็นเยอะกว่าอีก
ไออยู่ก็ไออะไร
น้องเงามันโทรมเลยระดับ
ไม่เสียงอ่ะ
อ่า
มันคอลงคอ
แต่ตอนที่หนูเป็นหนูแค่ตัวร้อนนะ แล้วเป็นไข้แต่
มันแล้วแต่ละคน
ไม่
กินน้ำนัก
แต่ละคนเป็นหนักเบาไม่เท่ากัน
แล้วพอกินหนู
วัน
กินยา
เข่าเมาอย่างวะนี่
แคปซูลอะไรนะฟ้าทลายโจรอ่ะกินไม่เดียว
ๆกินข้าวต้ม
ได้อะไรตังค์ว่า
แม่กินข้าวต้ม เมื่อวานแล้วเมื่อวานกินมะละบะต้มมะละ โอ้แต่กินแต่ข้าวมัน
ข้าวมันไอหรือเปล่าข้าวมันเป็นยังไง
เออข้าวมันก็สังขยาแหละ
มันระคายคอไหม
กินได้
ถามแม่แม่ไม่เจ็บคอนะ
แต่กินน้ำ อืม
ไม่คอไม่เป็นไร
ไม่เจ็บคอ
ไอเฉยๆเจ็บคอ
ถ้ามันไม่หอบไม่อะไรก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับปอดไม่เกี่ยวกับอะไรไง
คอแห้งเฉย
ไอ้พวกเนี้ยถ้าลงปอดแล้วอันตรายสุดแล้ว
กินยานอน
เดี๋ยวกินข้าวอ่ะ
เออพ่อสั่งเขากินแล้ว